สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot 99 นะคะ ในวันนี้เราจะมาคุยกันใน Random ที่ว่า มีบางคนเข้าใจว่าถ้าไม่มีคุณในชีวิตแล้วจะมีความสุข ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าคิดผิด ใครกันคะที่เคยคิดว่าไม่มีคุณแล้วจะมีความสุข เป็นฟีลคล้ายๆคนรู้ตัวช้านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดหน้าไพ่ ทาโร่เด็กนี้ดูพลังงานของใครคนนั้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูพลังงานของ ดูของใครก่อนดี ใครกันคะที่เคยคิดว่าถ้าไม่มีคุณแล้วจะมีความสุข ตอนนี้เข้าใจว่าคิดผิด เพิ่งรู้ตัว เพิ่งเข้าใจความรู้สึกของตัวเองนะคะว่า พอไม่มีคุณจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเช่นไร ขอดูไพ่ของคุณก่อนค่ะมา อยากดูพลังงานของคุณ10ใบก่อนนะ ผู้อ่านไพ่ขอดูพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้10ใบก่อนค่ะ คุณขึ้น9ดาบ โอ้ คุณพระ คุณเป็นชาวธาตุลม คุณเป็นฟิลพ่อไม้แม่ไม้พ่อไม้แม่ไม้ เป็นชาว LGBTQ+ ได้นะคะ โอ้โห คุณพระ เป็นชาวธาตุไฟด้วย ชีวิตคุณนี่ค่อนข้างเหนื่อยนะ แบกรับทุกเรื่องเลย เหมือนทุกเรื่องมันจะต้องวิ่งเข้ามาหาคุณน่ะ จะต้องมาให้คุณเป็นคนจัดการแก้ไข หรือไม่งั้นก็เป็นฟีลของคนที่คอยแก้ปัญหาให้คนรอบตัว คนรอบข้าง ชีวิตคุณ โอ้โห แต่คุณเป็นคนเก่งนะ คุณน่าจะทำงานสายอาชีพที่จะต้องใช้คำพูด แล้วก็เจอคนหมู่มาก พลังงานนะคะ Tree of Fire โอ้ คุณเป็นคนเก่งในเรื่องงาน เรื่องงานเนี่ยคุณขึ้นระดับคิง คุณไม่ธรรมดาจริงๆ ไพ่คู่ขึ้น คุณเป็นคนมีคู่มาแล้วใช่ไหม หรือตอนนี้คุณก็ยังมีคู่อยู่ คุณมีปัญหากับคู่หรือเปล่าคะช่วงนี้ บางเคสบางท่านนะคะ ญาติพี่น้องทั้งฝ่าย คู่ของคุณน่ะ เข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณมากก็ได้นะ บางท่านก็ทำงานประจำด้วย แล้วก็มีสายอาชีพเกี่ยวกับร้านอาหาร คาเฟ่ เกสต์เฮาส์อะไรพวกนี้ได้นะคะ บางคนก็รับราชการด้วย คุณเป็น feel สายบู๊เหมือนกันนะ งานที่ออกแนวลุยๆ ทหารตำรวจวิศวกรนายช่างอะค่ะ แต่คุณเป็นคนรักจริง คุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ ไพ่ขึ้นที่คุณเนี่ย คุณมีใครอยู่คนหนึ่งในหัวใจ ณ เวลานี้คุณก็ยังไม่ลืมคนคนนั้นนะ The High Priestess คุณเป็นคนวันจันทร์ สายอาชีพคุณทำด้านความสวยงามทุกรูปแบบได้นะคะ เกี่ยวกับสายแฟชั่นก็ได้นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ Two of Earth บางท่านก็ทำงานด้านบัญชี พลังงานในตัวคุณ สายอาชีพค่อนข้างหลากหลาย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน ช่วงนี้บางเคสบางท่านก็มีปัญหากับคู่ในด้านของญาติพี่น้องเข้ามาวุ่นวาย หรือบางท่านก็มีปัญหากับบริวารผู้ใต้บังคับบัญชา เหมือนสั่งงานแล้วลูกน้องทำไม่ได้ดั่งใจ ทำให้งานเสียอย่างเงี้ย อันนี้คือพลังงานของคุณก่อนนะคะ ดูความเป็นคุณก่อน แต่ที่แน่ๆ บางท่านก็ทำสายบัญชี ไพ่ใบแรกคุณขึ้น9ดาบ คุณเจ็บปวดรวดร้าวมาก บางท่านก็ดิ่งนะคะ อารมณ์ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกแย่ ตกกลางคืนบางท่านนอนไม่หลับ เป็นฟีลของคนตื่นกลางดึก บางท่านก็อาจจะมีโรคประมาณไมเกรน พักผ่อนนะคะ นอนไม่หลับก็ต้องพยายามนอนให้หลับ เรื่องที่มันทำให้คุณวุ่นวายตามหน้าไพ่เนี่ย คุณปวดหัวคุณวุ่นวาย เอาออกค่ะ เวลานอนคือเวลาพักผ่อนของคุณ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอปัญหาอะไรทุกอย่างมีทาง ปัญหามันเกิดได้มันก็ต้องมีทางแก้ค่ะ เพียงแค่ว่าช่วงเนี้ย สติคุณมันมีน้อยอะ ด้วยความที่ความเครียดมันมา มันมีผลมากกว่า คือพลังงานด้านลบมันมีผลกับตัวคุณมากกว่าช่วงเนี้ย มันเลยทำให้ความที่คุณ จริงๆคุณเป็นคนฉลาดนะ คุณขึ้นพลังงาน King of Fire เนี่ย คุณเป็นคนแก้ได้ทุกเรื่องอะ เพราะว่าในชีวิตจริงคุณก็ต้องไปคอยแก้ปัญหาให้คนอื่นอยู่แล้ว ฉะนั้นเรื่องของคุณเนี่ย ไม่ว่ามันจะมีกรณีเกิดเพราะอะไร ไพ่แรนดอมนี้นะคะ เป็นได้ทั้งเคสคนโสด สายพ่อม่ายแม่ม่าย แล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้ว แล้วมีประเด็นกันอยู่ อาจจะไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรง แต่บางท่านก็น่าจะแรง อยู่ที่ความเป็นจริงของชีวิตของแต่ละคู่นะคะ แต่ดูหน้าไพ่แล้วมีประเด็นแน่นอน อยากจะให้ใจเย็นค่ะ ปัญหาบางทีมันไม่ได้มาจากคุณและคู่ มันมาจากคนรอบตัวพวกคุณ ฉะนั้นอะไรที่ควรจะตัดออก ที่ไม่ใช่ตัวคุณกับคู่ก็ควรตัดออก แต่นี่เข้าใจนะคะ บางท่าน ปัญหาที่บอกว่ามาจากคนอื่นนี่ คนอื่นนั่นก็คือพ่อแม่ อันนี้แก้ยาก อันนี้ต้องไปคุยกันเลยค่ะ ต้องหันหน้าเข้าคุยกันเลย คุยกันทั้งคู่คุณแล้วก็ทั้งญาติผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายคุณแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่ง ต้องแก้ไปทีละสเต็ป ต้องแก้ไปทีละประเด็น เพราะไม่งั้นน่ะ พลังงานในตัวคุณมันจะแย่ มันจะหนักไปมากกว่านี้ บางเคสบางท่านก็ ยังไม่ขาด จากคนเก่าสนิท แต่ก็เหมือนกับด้วยความที่คุณมีเสน่ห์มาก The High Priestess เนี่ย พลังงาน คุณค่อนข้างจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายที่ดูแบบ น่าอยู่ใกล้ น่าเข้าหา ดูมีแรงดึงดูดอะค่ะ ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยขึ้นโทนสีม่วงเนี่ย คุณดูเป็น คนที่มีพลังงานที่แบบ ดูน่าหลงใหล แรนดอมนี้เป็นได้ชาว LGBTQ+ ก็ได้นะคะ คุณดูเป็นคนมีความ มันเหมือนคุณมีมนต์สะกดอีกฝ่ายหนึ่งอะ ให้รู้สึกแบบคล้อยตามเคลิ้มไปโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรนะ บุคลิกของคุณ คุณเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวาน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนพูดจาดูดีมีเสน่ห์ ดู น่าอยู่ใกล้ ดู น่าค้นหา ดูมีความน่าสนใจ คือพลังงานในตัวคุณในด้านของแรงดึงดูด ในด้านของความรู้สึกอะค่ะ เซ็กแอพพีลอะ มันค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งไม่ใช่ความผิดของคุณ มันเป็นเสน่ห์ที่คุณมีมาโดยอัตโนมัติ บางเคสบางท่านก็ทำงานที่ต้องเจอคนหมู่มาก เจอคนหลากหลาย เจอคนหมู่มาก แล้วต้องใช้ทั้งคำพูด ใช้ทั้งบุคลิกภาพในการประกอบสัมมาอาชีพเนี่ย มันก็ไม่ผิด ไม่ผิดนะคะ มันอยู่ที่การวางตัวด้วย ถามว่าคุณวางตัวดีไหม วางตัวดี เพราะคุณเป็นคนรักคนยาก คุณมีคนรักอยู่แล้ว คุณขึ้นไพ่สองถ้วยเนี่ย คุณมีคนที่อยู่ในใจคุณอยู่แล้วคนหนึ่ง ต่อให้คนจะมารุมจีบคุณเป็น10แต่คุณก็จะมีอยู่แค่คนเดียวอะที่คุณ รักแล้วก็ผูกพัน พลังงานนะคะ มีบางคนเข้าใจว่าถ้าไม่มีคุณในชีวิตแล้วจะมีความสุข ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าคิดผิดมาดูไพ่ของคนคนนั้นด้วยดีกว่าค่ะมาว่าเป็นเช่นไร ขอดูไพ่ของใครคนนั้นด้วยค่ะ ขึ้นพลังงานธาตุดิน 8เหรียญ แปดเหรียญ คนคนนี้ทำสายอาชีพเกี่ยวกับการเงิน คนคนนี้ชอบเล่นหุ้น การเงินทุกรูปแบบได้หมดนะคะ แต่ที่แน่ๆชอบเล่นหุ้น พลังงานEarth Kitten เด็กถือเหรียญ โอ้ เป็นคนฉลาดนะ เป็นคนหัวการค้า คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองตลอด 24 ชั่วโมง ใช้คำนี้ได้ เป็นคนที่ feel พ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะคะ คือเป็นคนหัวดีอะในเรื่องของการหาเงินอะพลังงาน อาจจะเป็นคนที่อ่อนวัยกว่าคุณได้นะ Seven of Sea Seven of Sea เป็นคนเจ้าชู้ค่ะ คนที่เคยคิดว่าไม่มีคุณเนี่ย คือคนเจ้าชู้ คนฉลาด คนหัวดี ทำงานดี โปรไฟล์ดี ทำงานแบงค์ได้นะคะ ทำงานเป็น feel แบบโบรกเกอร์ไฟแนนซ์อย่างนี้ก็ได้นะ เกี่ยวกับการเงิน เป็นชาวราศีมีน เป็นคน sense แรงมาก คุณเป็น The High Priest ทางนี้เป็น The Moon พวกคุณ sense แรงพอกัน พวกคุณยังรู้สึกถึงกันและกันอยู่เสมอ พลังงานนะคะ เป็นชาวราศีมีนแปดถ้วย เป็นคนที่เดินไปจากชีวิตคุณ ชัดเจนมาก คนที่เคยคิดว่าไม่มีคุณ จะอยู่ได้สบาย ชิลๆ แต่พอเอาเข้าจริง พอเลือกที่จะหันหลังแล้วเดินออกมาจากคุณ โดยที่ไม่สนความรู้สึกคุณเลยอะกลับเจ็บปวดรวดร้าว รู้สึกแย่ จากคนที่มั่นใจ ก็กลายเป็นคนที่ดูดิ่งเลยค่ะ ดูแบบว่า จากความที่เป็น feel ของคนที่ proud เพราะว่าขึ้นเจ็ดถ้วยเนี่ย กลายเป็นคนนิ่งไปเลย ขึ้น Four of Earth ชัดเลย นิ่ง เป็น feel เข้าถ้ำเลยค่ะเนี่ย สี่เหรียญเนี่ย จากคนที่ชอบปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮาออกงานกลายเป็นคนเก็บตัว อาจจะไม่ถึงขั้น The Hermit นะ แต่ก็ไม่เบานะคะ เอาจริง คือแบบว่านิ่งไปเลยอะพอเวลามันผ่านไป พอเหมือนกับว่าตัวเองเริ่มมีสติ เริ่มเข้าใจชีวิตในระดับหนึ่งอะซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะไม่เคยเข้าใจเลย Kitten Ski of Kitten คนคนนี้อ่อนวัยกว่าคุณได้นะคะ หรือในเคสของคนที่เป็นคู่ พวกคุณมีลูกด้วยกันใช่ไหม เป็นไปได้ว่าบางท่านก็มีลูกด้วยกันถึงสองคน เป็นคนเอาแต่ใจมาก พลังงานนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบให้คู่ เอาใจทุกอย่าง เป็น feel ของผู้ใหญ่นิสัยเด็กอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คนคนนี้จะมีมุมที่แบบเป็นคนชอบให้คู่อะ เข้าหาพะเน้าพะนอ เอาอกเอาใจ เป็น feel ของคนที่ทำอะไรตามอำเภอใจตัวเอง โดยไม่สนความรู้สึกของคู่ของตัวเอง พลังงานนะคะ อีกสามใบค่ะมา โห คุณพระ เป็นคนวันพุธ The Cat The Cat วันพุธได้ทั้งกลางวันกลางคืน เดี๋ยวนะคะ มาอีก2ใบ อ๋อ สักครู่นะคะ เดี๋ยวก่อน เป็นคนวันพุธ แล้วก็เป็นชาวราเป็นคนวันพุธที่มีอุปนิสัย เป็นคนที่รักความอิสระในตัวมาก ชอบเดินทาง ชอบไปโน่นมานี่ อาจจะเป็นสายงานได้นะคะ หรือว่าเป็นการที่คนคนนี้เลือกที่จะใช้วิธีผ่อนคลายในการเดินทางอย่างนี้ก็ได้ Four of Wands พลังงานแรนดอมนี้น้ำหนัก มันเน้นมันเด่นไปในด้านไปในทางของคนที่เคยเป็นอดีตคู่รักกันค่ะ พวกคุณน่าจะเป็นคู่ คือแบบ บางท่านก็ถึงขั้นมีพิธีแต่งงาน บางท่านก็อาจจะอยู่ด้วยกันเฉยๆ แต่ด้วยความผูกพันด้วยระยะทางด้วยทุกอย่างอ่ะ บางท่านก็มีโซ่ทองคล้องใจกันนะคะ มีลูกด้วยกันอย่างเงี้ย คนคนนี้เคยเป็นคู่ของคุณ ที่เด่นคือเป็นคนวันพุธ กลางวันกลางคืนนับรวมหมด เป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่มีคู่ มีแฟน มีครอบครัว แต่ไม่ชอบทำตัวติดกับครอบครัว ชอบเดินทาง ทำสายงานในด้านท่องเที่ยว เป็นไกด์มัคคุเทศก์ ทำบริษัททัวร์ได้หมด พลังงาน ท่านตีในด้านความรักเป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นคนที่ เห็นแก่ตัว ใช้คำนี้ได้ เพราะว่าถ้าคุณมีคู่แล้วคุณยังทำตัว เพลย์บอยค่ะ เพลย์บอย หรือทำตัวเจ้าชู้หลั่นล้าไปเรื่อยๆ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นเพศไหนนะ มันไม่ควร แต่คนคนนี้ทำ คนคนนี้ทำ โดยที่ไม่แคร์ความรู้สึกไง อย่างที่บอกนะคะว่า เมื่อก่อนน่ะ คิดว่าถ้าไม่มีคุณแล้วจะอยู่ได้ แต่พอเอาเข้าจริงไม่ใช่ ความเหงามันถามหาค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าการที่คุณไม่อยู่ในชีวิตของคนคนนี้แล้ว คนคนนี้รู้สึกโล่งมากเลยนะ ในช่วงแรก รู้สึกมีอิสระ รู้สึกหลั่นล้ามากเนี่ย ไพ่ใบนี้มันขึ้นอ่ะ คือไม่ต้องมีใครมาเช็คมาอะไรใดๆอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นคุณก็อาจจะไม่ได้เช็คอะไรนะ แต่ด้วยความที่รู้สึกว่า คุณอาจจะนานๆโทรที พอเห็นนิ่งไปหลายวันคุณก็อาจจะทักหาอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็ไม่ชอบเลย ขนาดคุณไม่ได้โทรแค่แชทหาอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็ไม่ชอบ เป็นฟีลของคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเช็คอะค่ะ ซึ่งด้วยความที่คุณเป็นคู่อะคุณก็มีความรู้สึกห่วง มันไม่ผิด เพราะคุณรักไง คุณขึ้นไพ่2ถ้วย คุณรักคนคนนี้ คุณแคร์คนคนนี้มาก ถามว่าปัจจุบันคุณยังรักไหม คุณก็อาจจะยังรักนะ อาจจะ ทำไมผู้อ่านใช้คำนั้น เพราะว่า ไพ่คุณขึ้น9ดาบอะ บางท่านนี่ถึงขั้นเป็นซึมเศร้าเลยนะคะ เพราะคนคนนี้เพราะความรักก็เป็นไปได้นะ ช่วงนี้คุณอาจจะดีขึ้น คุณอาจจะฮีลใจตัวเองขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว มันเหมือนกับว่าสภาพจิตใจสภาพความเข้มแข็งของคุณมันฟื้น มันดีขึ้นอ่ะ คุณก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นคนคนนี้แหละ เหมือนพลังงานมันตีกลับอะ ด้วยความที่คนคนนี้คิดว่าตัวเองฉลาด แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่ฉลาดจริง ไพ่ขึ้น The Cat Magic เนี่ย คนคนนี้ฉลาดมาก เล่นแร่แปรธาตุเก่งมาก สามารถปั้นเรื่องบิดเบือน พูดเรื่องไม่จริงได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวอะ พลังงาน คนคนนี้สามารถทำได้ทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนี้จะเลือกใช้พลังงาน ความสามารถเนี่ย ทักษะเฉพาะตัวในการพูดจาให้คนเชื่อเนี่ย กล่อมคนที่ฟังอ่ะ ให้สามารถคล้อยตามไปได้ในทิศทางใด ซึ่งคนคนนี้เก่งนะคะ ในเรื่องของการใช้วาทศิลป์ อย่างที่บอกอะ สายอาชีพทำได้หมด แล้วคนคนนี้สังคมกว้าง สังคมคือรู้จักคนเยอะ ทำงานได้หลากหลาย เป็นคนที่สติปัญญาดี ดีมากอะ ไม่มีใครเก่งเกิน Magician นะคะ เอาตรงๆเลย อันนี้พูดตามหน้าไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งในชีวิตจริงมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหน คือ The Magician เนี่ยฉลาด เป็น feel นักวิชาการ แต่ชอบใช้ความฉลาดไปในทางที่ไม่ค่อยโอเคอะค่ะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นร้ายแรง แต่ที่แน่ๆ ชอบบริหารเสน่ห์ ถ้า Magician ไม่มีคู่ไม่ผิด ถูกไหมคะ แต่ถ้า Magician มีคู่ มีครอบครัว มีตัวจริง มันไม่ควร แต่ Magician ยังทำ ถึงจะบอกว่าเพราะงาน แต่มันไม่ใช่อะค่ะ มันไม่ใช่ มันเป็นแค่ข้ออ้าง <laughs> ซึ่ง Magician ก็รู้ตัว แต่ก็ยังทำ ด้วยความที่ feel คล้ายๆศรีธนญชัยค่ะ ถ้าเปรียบกับเมืองไทยบ้านเรานะ ศรีธนญชัยอะ ฉลาดแบบ มีเหลี่ยมอะมันไม่ค่อยโอเค แล้วคนคนนี้ชอบนำความฉลาดตรงนี้มาใช้กับความรัก และบวกกับพลังงานของการที่ตัวเองเป็นคนเอาแต่ใจด้วย พอไปคบคนอื่น คนอื่นเขาไม่ได้ take care เหมือนคุณอะ เขาไม่ได้ยอมคนคนนี้เหมือนคุณไปซะทุกเรื่องทุกอย่าง แรกๆก็อาจจะดีค่ะ เมื่อแรกรักน้ำต้มผักยังว่าหวาน ถ้าใครเคยได้ยินสำนวนนี้นะคะ ก็อาจจะคุ้น แต่เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นนะ คือคนคนนี้ก็เหมือนกัน หลังจากที่ไม่มีคุณอะ ตอนที่เดินจากคุณมาคนคนนี้ไม่ห่วงความรู้สึกคุณเลยนะ เพราะว่าไพ่ขึ้น8ถ้วยเนี่ย คือไม่แคร์ความรู้สึกคุณเลย แต่ในบางมุมคนคนนี้ก็อาจจะคิดว่าการที่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นผลดีกับคุณ เหมือนจะดูดี เหมือนจะมีเหตุผลมารองรับ แต่ในด้านการกระทำอ่ะ มันทำให้คุณเจ็บขั้นสุดอ่ะ คุณถึงขั้นเป็นซึมเศร้าอ่ะ บางท่านก็อาจจะแพนิคด้วย แต่ถามว่าตอนนี้คุณดีขึ้นไหม ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น แต่คุณก็ยังรู้สึกถึงคนคนนี้อยู่ เรื่อยๆ อาจจะไม่บ่อย อาจจะเป็น feel แบบ มามาหายหายบางทีคุณก็มีความลังเลนะ เพราะว่าไพ่คุณขึ้น2เหรียญใบปิดเนี่ย คุณก็ยังรู้สึกลังเล รู้สึกลังเล เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณจะได้เจอคนคนนี้หรือเปล่า บางท่านยังเห็นกันในโซเชียล บางท่านยังเห็นกันในด้านของ เพื่อนหรืออะไรเล่าสู่กันฟังอย่างนี้ก็เป็นไปได้ บางคนก็ยังเจอกันในสายงาน ถามว่าคุณทำใจได้ไหม คุณทำใจได้ แล้วเวลาเนี่ยคุณก็เก่งในระดับหนึ่ง อาจจะยังไม่เข้มแข็งมากพอ แต่ก็ไม่ได้อ่อนแอเหมือนแต่ก่อน พลังงานคุณก็ไม่ธรรมดา ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงอย่างที่บอกอะ มีคนพยายามอยากจะเข้าหาคุณเยอะ มันก็อยู่ที่คุณอีก คุณก็ไม่เบานะคะ คุณขึ้น The High Priest เนี่ย แต่คุณไม่ใช่คนที่ใช้พลังงาน ในด้านของเสน่ห์ในการที่จะไปอะไร ในรูปแบบที่มันจะไปในด้านของ ชู้สาวเสมอไป คุณใช้เสน่ห์ของคุณในด้านของการที่ทำให้งานของคุณอ่ะ มันเดิน มันได้ลูกค้า มันทำให้ยอดคุณได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็น feel นักขาย PR ประชาสัมพันธ์ คุณก็ต้องมีเสน่ห์ มีวาทศิลป์ในการพูด ซึ่งเป็นเรื่องปกติ คุณใช้พลังงานที่มันเป็นความสามารถในตัวคุณอะไปในด้านดี ที่ทำให้หน้าที่การงานคุณมันดีอะผู้อ่านใช้คำนี้ดีกว่า พลังงานของคุณนะคะ ส่วน The Magician เนี่ย คนคนนี้ยังรู้สึกถึงคุณนะ เพราะว่าไพ่พวกคุณเนี่ยสื่อถึงกัน ขึ้น The Moon ด้วยเนี่ย คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีความรู้ในด้านของ ตำรา ศาสตร์วิชาพวกโหราศาสตร์ พลังงาน The Moon ตกกลางคืนคนคนนี้ค่อนข้างคิดถึงคุณนะคะ ดิ่งนะ เป็น feel ยังรู้สึกว่า คุณยังเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากที่สุด สำหรับ การที่ จะเลือกใครมาเป็นคู่รักก็ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอองค์ประกอบโดยรวมมันต้องประมาณคุณอะ แต่ที่ผ่านมาคนคนนี้ก็เปลี่ยนไม่ซ้ำนะ แต่ไม่มีใครได้ครึ่งของคุณเลย ใช้คำว่าครึ่งแล้วกัน คนเหล่านั้นอาจจะดูดีมากกว่าคุณ แต่ในด้านของความรู้สึกในด้านของความที่เป็นคนที่มันอยู่ใกล้แล้วมันทำให้ใจฟูอะ มันคลิกอะ มันมีไม่เท่าคุณ ไม่งงนะคะ คือบางทีอะคุณอาจจะเป็นหญิงชายที่บุคลิกลักษณะ คือไม่ได้สวยมากหล่อมาก แต่คุณน่าจะเป็นคนที่ดูดี แต่หลังจากที่ไม่ได้ดีลกับคุณ ไม่ได้มีคุณเป็นคู่เนี่ย คนคนนี้ก็ไปดีลกับคนอื่น ซึ่งอาจจะหล่อมาก สวยมาก เพราะสมัยนี้มันศัลยกรรมได้ เอาตรงๆเลยนะคะ ทั้งหญิงชายมันก็ศัลยกรรมได้ ตรงไหนไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนได้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ ในด้านของความรู้สึกทางใจมันไม่ได้ไงคะ อย่างที่บอกอะ คนที่ใช่มันจะรู้สึกคลิก เคมีมันจะเข้ากัน เรื่องหน้าตามันก็เป็นองค์ประกอบ มันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่บางที สวยก็สวย หล่อก็หล่อยอมรับ แต่พอได้รู้จักนิสัยใจคอตัวตนแล้วมันไม่ใช่อ่ะ มันก็ต้องใส่ convert ทางใครทางมัน ซึ่งคนคนนี้ก็เป็นในรูปแบบที่หมอการบรรยายมาเลยค่ะ หลังจากไม่มีคุณเนี่ยก็เปลี่ยนคู่เยอะนะ ไม่ต่ำกว่า4คนนะคะ ดูจากหน้าไพ่ละ อาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำนี่หมอการให้แบบเบาๆนะ คือ4คนนี่คือคบจริงจังนะคะ ไม่นับ feel แบบเตาะเล่นๆนะ <laughs> ถ้าเตาะเล่นๆนี่เยอะกว่านี้ค่ะ อย่าให้อ่านเลยเยอะ <laughs> อาจจะ8คนด้วยซ้ำว่าไพ่ใบแรกขึ้น8เหรียญ ด้วยความที่หน้าที่การงานด้วยค่ะ คนคนนี้เจอคนเยอะ เจอคนหลากหลาย แล้วคนเราสมัยนี้ก็ มันก็สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นน่ะ ดูแล้วแบบ ดูน่าสนใจไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่แปลก คนที่ยังรู้สึก คนที่มันใช่อ่ะ มันจะมีแค่คนเดียว ต่อให้ชีวิตของคนเรามันจะเจอคนมาร้อยพันแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่คนที่ใช่มันก็จะมีอยู่แค่หนึ่งเดียว ซึ่งคุณก็ยังรู้สึกถึงคนคนนี้ แล้วคุณก็ยังมีคนคนนี้ในใจ บางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีแล้วค่ะ ลืมคนเก่าไปหมดแล้ว ตอนนี้กำลังมีความรัก ดีๆ ใหม่ๆกับคนใหม่ ยินดีด้วยค่ะ ถือว่าพลังงานตรงนี้ไม่ใช่พลังงานของคุณ ก็ฟังเล่นๆ ฟังขำๆ พอไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เพราะมันคือแรนดอม ผู้อ่านก็ยินดีกับคุณด้วย แสดงว่าคุณได้เจอรักแท้ ได้เจอคนที่ใช่ละ ได้เจอคนที่มาทำให้ใจคุณฟู ไม่ได้มาทำให้ใจคุณช้ำ อันนี้ยินดีด้วยจากใจจริงนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ คนคนนี้รู้ตัวแล้วค่ะ คนที่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก เป็นคนที่ ความรักเนี่ยจะต้องเป็นในแบบที่ฉันต้องการ ไปหาใครมาแทนมันก็แทนไม่ได้หรอก เพราะคนคนเนี้ยเป็นคนที่ เอาแต่ใจ ซึ่งมันมีแค่คุณน่ะที่ยอมคนคนนี้แค่คนเดียวในเรื่องเนี้ย คนอื่นเขาไม่มีใครยอม ฟิลนะคะ เป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็ก คู่ต้องเอาใจต้องเข้าหา ต้องพะเนาพะนอ ต้องห่วงใย ต้องใส่ใจ แต่พอจี้มากก็กลับรำคาญอะไรเงี้ย ซึ่งมันมีอยู่ในตัวคุณ อันนี้คุณน่าจะเข้าใจดี ประมาณนี้เลยนะคะ คนคนนี้ตื่นรู้แล้วนะ ถามว่าคนคนนี้จะทำอะไรไหม ไพ่ใบปิดขึ้น4ไม้ ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่มากที่สุด แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังมีความหวังกับคุณ เพราะว่าขึ้นพลังงานธาตุไฟ คนคนนี้ยังมี passion กับคุณ ขั้นสุดนะคะ 4ไม้นี่ก็เป็น feel ของคนที่ มีความมั่นคงอะเป็น feel ของครอบครัว เป็น feel ของการแต่งงานได้ คนคนนี้ยังรู้สึกถึงคุณมาก คุณมีสองถ้วยทางนี้มีสี่ไม้ พวกคุณยังผูกพันกันในเรื่องของความรู้สึกอะต่อให้ในชีวิตจริงจะไม่เจอกันแบบตัวเป็นๆ ต่างคนต่างจะ ณ เวลานี้คุณก็อาจจะไปคุยกับ คุณก็อาจจะมีคนใหม่แล้วที่รู้สึก happy คนคนนี้ก็ดีลกับคนใหม่ที่ก็โอเค อาจจะไม่ดีไม่ดีดีเอ่อไม่ได้ดีเท่าคุณ แต่ก็ยังพอได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันเป็น feel เหมือนแก้ขัดอะมันไปไม่รอดหรอกค่ะ เอาจริงๆอาจจะคบกันได้อีกสักระยะหนึ่งคำว่าระยะหนึ่งก็บางท่านก็อาจจะหลายปี แต่สุดท้ายมันก็ต้องยุติค่ะ อะไรที่มันไม่ใช่นะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรายังไงมันก็ไม่ใช่ แต่อะไรที่มันจะใช่ของเรา ถึงเวลามันจะมาเอง ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ random นี้ ขอบคุณมาก ๆสำหรับทุก ๆ การกดติดตามไลค์แชร์ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอการหรือผู้อ่านไพ่ มีแรงกายแรงใจในการทำคลิปลงช่องต่อไปเรื่อย ๆ ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษา ขอเทวดาปกป้องทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ